สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็อยู่กับพี่เตพาแซ่บมื้อนี้พี่เตพาแซ่บมาไทยอาจจะค่ำๆในเด้อจ้าเพราะว่าเพิ่งกลับมาจากโรงเรียน บรรยากาศก็สิเป็นแบบค่ำๆนิดนึงเด้อจ้า แต่ว่าทุกคนก็ทนดูไปเด้อมันอาจจะบ่แจ้งบ่หยังเพราะว่ามันค่ำแล้ว เดี๋ยวพี่เตขออนุญาตเย็บลูกชิ้นเข้าไปมันเห็นชัดๆไกลๆคืนนี้ค่ะ มื้อนี้พี่เตจะมากินเมนูลูกชิ้นทอดหน้าโรงเรียน เป็นจั่งใดเป็นตาแซ่บบ่เดี๋ยวโชว์โชว์หน่อย พี่นะเป็นตาแซ่บบ่สุดๆเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลยจ้า อันนี้คือซื้อมาจากโรงเรียนแล้วก็มากินท้ายคลิปอยู่บ้านเราเด้อจ้า อันนี้ราคา อันนี้ชิ้นอันละหนึ่งบาทเบิดเลยนี่ ซื้อมาทั้งเบิดสามสิบบาท เพราะว่ามันจะกินบ่เบิด ซื้อเราซื้อมาพอกิน เริ่ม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  มีผักพร้อมเลยจ้ะ อันนี้อันนี้ก่อน มือสั่นอืมงับต้องกินผักก่อนแซ่บเลยจ้ะ อันนี้ดูอืมงามบ่คืออันก็เดี๋ยวจะมารีวิวลูกชิ้นหน้าโรงเรียน แซ่บทุกอันเด้อจ้าแซ่บทุกอัน เดี๋ยวจะมารีวิวเดี๋ยวจะมากัดให้เบิ่งว่าข้างในจะมีเนื้อบ่อันนี้เป็นลูกชิ้นปลาอืมข้างในบ่มีแป้งบ่มีหยังเป็นว่างๆหมดเลย ลูกชิ้นจะมีแค่ข้างนอกจะเป็นลูกกลมๆใหญ่ๆคือจั่งลูกบอลนี่ เปิดเข้าไปข้างในก็สิบ่มีเนื้อบ่มีหยังอืมอืมผักโซอืมโอ๊ย อืม แบบ อ๋อมันมีหลายแบบ มันเป็นไก่ อืม เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องมาด้วยจ้ะ นี่แล้วจ้าพี่เตยทำการจัดใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นจังไรดูดีบ่หรือว่าหนาหน่อยเกินไป ดีละนะพี่เตยจัดได้น้อยกว่า ปกติเป็นคนหนาหน่อยอยู่แล้วเนาะ มากินต่อกันเลย ผักของเรานะคะแล้วก็จะเป็นอันนี้ อันนี้จะเป็นแป้งข้างในจะเป็นไก่ อืม อืมให้เบิ่งใส่ข้างใน เอาผักก่อนด้วยจ้ะ จะได้บอลลนเกินไปเนาะ ถ่ายคลิปอยู่ โอ้ยพออย่าเบาออกกล้อง มาจ้ะ เอามากินต่อกันเลยเดี๋ยวจะกัดให้เบิ่ง อืม ไม่ใส่ไก่ มันจะแป้งแล้วจ้ะมันไม่ไก่ อืมคือเขาแรง เป็นการรีวิวลูกชิ้นหนังเล่นที่เรียวที่สุด พี่เหลือมาแค่ สี่อย่างแล้วจ้ะ ส่วนตัวพี่เตยมากอันนี้ อันนี้แหละจ้ะที่พี่เตยอยากทอดที่เพื่อนคือลูกชิ้นแดงที่ถ่ายคลิปไปแล้ว เบิ้งจะกรอบปะ เจ๊ไก่นิดหน่อย ข้าวเขา อืม โออิชิ คลิปนี้อาจจะกินอย่างเดียวแล้วจ้าเพราะว่า เป็นเอสมา อืม ตอนนี้ครับ เฮ้ยไปกินข้างนี้มันด้วยจ้ะ บ่มัก กินผักเข้าไปนำเพื่อความครบห้าหมู่ หรือเปล่า แม่นจ้า บ่ได้เป็นการแสดงจากเรื่องจริง น้อยกว่าหน้าพี่เตยอีก มันก็ต้องน้อยกว่าอยู่แล้ว อิหยังลูกชิ้นหยังสิมันใหญ่เท่าหน้า อืม พี่เตยจะมีเรื่องจะมาบอกสู่ฟัง เรื่องนี้จริงจัง แบบ เป็นเรื่องจริงที่ปิดบังทุกคนมาโดนมาก พี่จะบอกแล้วจ้ะ การอยู่คนเดียว บ่แม่นจ้ะ เอาทิม เอาทิม เมื่อกี้นี้ลืมลืมลืมไป มาจ้ะพี่จะบอกทุกคนแล้วเด้อ เรื่องนี้พี่จะบอกทุกคนให้รู้ไว้ พี่ได้ปิดบังทุกคนมาแต่โดนแต่นาน ต้องขอโทษอีหลีเด้อจ้าที่ปิดบัง พี่เตยก็บ่อยากเฮ็ดแบบนี้ดอกอีหลี พี่เตยก็พยายามที่จะพูดความจริงตลอด แต่ว่าพี่เตยก็ปิดบังมาโดยตลอด ระยะเวลาสิบสี่ปี เรื่องมีอยู่ว่า การอยู่สองคนไม่ได้อยู่คนเดียว นี่นะจ้าเรื่องที่พี่เตยปิดบังทุกคนมาตั้งนาน เขาเลยสิว่าเป็นบ้า ขอโทษนะจ้า พี่เตยเล่นมุก พี่เตยเล่นมุก อืม เข้ามาสนุกกันต่อ แม่นางเสือดาว อืม หญิงเองก็ลำบาก ลำบากอยู่บ่ ขอถาม เตยเองก็ลำบากนี่เรื่องจริง บ่มีเงิน กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพี่เตยพาแซ่บเป็นกำลังใจอย่าลืม ไปกดติดตามช่องเตยพาแซ่บใน YouTube หรือว่าได้ไปเดินทาง TikTok อยู่ โอ้งาม หกชิ้นให้เบิดเด้อ อืม โอ้ หยาบไปแล้วเมื่อกี้น้ำไก่อุ้ยลืมสวน ลืมสวน ขออภัยดีจ้ากินเพื่อนหลายลืมสวนจนสิเบิดล่ะ อืม มาจ้ะจะไปแล้วเด้ออันสุดท้ายแล้วเนี่ย ไม่จะขอลาไปก่อนนะจ๊ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ใครที่อยากให้พี่เตยเฮ็ดคลิปอีหยังหรือว่าคอนเทนต์อะไรก็ ขอเข้ามาได้เลยจ้า พี่เตยเป็นคนที่ใจดีเปย์เก่งเป็นคนพูดเพราะพูดน้อยเรียบร้อยนะคะ ขอมาได้เลยนะคะเดี๋ยวพี่เตยขอตัวลาไปก่อนด้วยจ้า สวัสดีค่ะ